ปล่อยเบรกเร็วไปนิดมันแค่จังหวะก้ำกึ่งมากนะ
อืม
แล้วก็ด้วยเรื่องลายที่ผมบอกตอนตั้งแต่แรกด้วยว่า สมมุติถ้าเราสมมุติถ้ามันเป็นโค้งขวา แล้วเราอยู่ขวาเนี่ยมันคือเหมือนเราบีบตัวเองไม่ให้มีที่ไป
อ่า
มันคือรัศมีเส้นรอบวงพี่พี่นึกออกใช่ไหม
อืม
เออมันก็โค้งมันเท่าเนี้ย แต่รัศมีจุดเริ่มที่เราเริ่มเลี้ยวหรือว่าอะไรเงี้ยมันต่างกัน มันก็ทางออกมันก็ต่างกันอะไรประมาณนี้ด้วย
แต่ผมพยายามจำลายจำลายที่ที่พี่ต๊อบเราเข้าเกียร์ด้วย ว่าจังหวะมัน
เดี๋ยวให้พี่จิมตัดคลิปเทียบให้ดู
ผมก็เลยเหมือนแบบ
เราจะได้เข้าใจว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
เฮ้ยมันจะได้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างมุมเนี้ย พอเราสามจะสามสามตอนไหนดีวะ
อ่า
จะแบบกระแทกตอนไหนดีหลุดโค้งมาก่อนแล้วค่อยกระแทกหรือกระแทกใส่เข้าไปเลยดีอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ไม่รู้ยังไงส่วนตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้ปล่อยพอดีกันนะพี่ต๊อบพอสี่ถึงสามสามสอง
อ่าสำหรับวันแรกแล้วก็อย่างที่บอก ที่บอกไปว่าให้ทำก็คือตรงเนี้ยวันเนี้ยตรงเนี้ยคือทางตรงดีสุดเลยอ่าก็เริ่มเข้าใจเริ่มจริงคือความความเป็นจริงมันคือมันมันขยับเข้าไปได้ลึกอีก
อืม
แต่ทีนี้แหละมันมันอยู่ที่ตัวแล้วละกล้าหรือเปล่าเบรกเราแม่นหรือเปล่า
อืม
อ่าความเร็วในการชิดเกียร์หรืออะไรเงี้ย
แต่เพราะผมกลัวกลัวหลุด
อ่านั่นแหละไม่เป็นไร
กลัวหลุด
กลัวดีแล้ว
พุช
กลัวเพราะแบบบางครั้งมันแบบมันมันไงพอมัน
<laughs> กลัวดีแล้ว
อ่า
เสร็จอารมณ์มันมาลงมาปุ๊บบางครั้งปล่อยปุ๊บ อุบิเหตุแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดเบรกแม่งไอ้นี่ ปุ้งเลยแหละเมื่อกี้เลย
แต่ยังแต่อย่างท็อปบางทีถ้าเป็นถ้าเป็นรถตัวเองหรือเป็นรถคนอื่นนี่แหละ เขาจะลองให้มันเกินเกิน limit พอมันเกินแล้วมันจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้เกินนะจะไม่ทำอย่างนี้อีกก็ถอยลงไปหน่อยอะไรเงี้ย
ถามหน่อยถามทางไว้ก่อน
ใช่ใช่
ถามได้เลยผมไม่ค่อยกล้าไงโอเคแต่จะมีแค่โค้งนั่นแหละเป็นปัญหา
โอ้โห กระหน่ำพอดีล้างแท็กพอดี
อ่า
โชคดีไป
<laughs>
อีกสัก section นะพี่จ๊อบนะ
เดี๋ยวทีนี้เอ่อ โค้งไหนที่มันที่เราไม่จำเป็นต้อง change เกียร์นึกออกไหมครับ
ครับ
เราทีนี้เราเบรกอย่างเดียวไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วย เราจะเหยียบคลัตช์เฉพาะเวลาเปลี่ยนเกียร์เท่านั้น
หมายความไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์
ใช่ไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์ก็คือปล่อยเหยียบเบรกอย่างเดียวเลยครับ
คือแตะแล้วก็ปล่อยไหลไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยกระแทกคันเร่งเข้าไป
ใช่แล้วก็อย่างบางโค้งอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันอาจจะหลุดหรืออะไรนะครับที่เหมือนจะเลี้ยวไม่เข้าคือ
ครับ
บางโค้งพี่ยังเอ่อเบรกน้อยไป
ครับ
แล้วก็อย่างตรง S เนี่ยมีที่เห็นหลักๆคือ S เนี่ยเบรกเยอะไป
เบรกเยอะไปแตะเยอะไปใช่ไหมครับ
ใช่ เราค่อยๆปรับ
คือถ้าไม่จำเป็นคลัตช์ไม่ต้องเลี้ยง
ใช่
แต่แค่เบรกแล้วก็ปล่อยไหลแล้วก็
ใช่
เหมือนสังเกตไม่ให้รอบไม่ให้รอบมันตบแล้วก็กระแทกเร่งคันเร่งเข้าไป
เบรกคันเร่งกลับมาคันเร่ง ใช่ครับใช่ครับ
รอบสุดท้ายแล้วพี่ต๊อบ
เออได้
พอดีแฟนงองแงนะ
อ๋อ แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีเวลาว่างจริงๆอ่ะพยายามหลังจากนี้พยายามมาบ่อยๆ
ครับ
แล้วตอนนี้ร่างกายมันเริ่มจำ
ครับใช่พี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลืม
ใส่แว่นไป
เป็นไงครับกับการมา ลงสนามพีระครั้งแรกแล้วก็ขับเอ่อ เรียกว่ารถแข่งครั้งแรกในสนามพีระเลย เป็นไงบ้าง
อ๋อเป็นวันแรกที่รู้สึกดีมากนะครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อก็ก็ มันแตกต่างจากที่เราคิดไว้เยอะ
อ่า
จากการขับหลังถนนกับการมาขับในสนาม
อืม
ระบบ safety รถทุกอย่าง
อืม
อ่าถ้าคิดจะ จะขับรถแข่งหรือจะอะไรก็มาลงสนามดีกว่า
จ้ะ
นะครับ ส่วนหลังถนนก็ขับ safety safety หน่อยแต่แต่ในความเป็นในความเป็นจริงสำหรับคนที่อยากมาแข่งรถนะครับ ควรจะมาเริ่มเรียนรู้และคุ้นเคยกับตัวรถสนามสภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับสำคัญที่สุดทีมงานต้องต้องมืออาชีพนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เทรนเนอร์ ทุกคนทุกจุด สำคัญมาก ในในกีฬาประเภทนี้นะครับ ถ้า ใจรัก อย่างเดียว ไม่พอครับสำหรับกีฬาประเภทนี้
ครับ
ซึ่งผมก็ลองแล้วนะครับ <laughs> ไม่พอครับ ก็
<laughs> มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
หมายหมายถึงใจครับ
ใจใจอะไม่พอแน่ๆครับ
<laughs>
แล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับต้องขอบคุณพี่จิม
ครับ ครับผม
ขอบคุณพี่กดนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ต๊อบมาก
ครับ
ที่ที่ที่มาเป็น เทรนเนอร์ให้ผมนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะหมั่นฝึกซ้อมให้มากๆ
อ่า
แต่วันนี้ก็สภาพอากาศก็ฝนตกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าได้เริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ
ครับ
กับทีมงานมืออาชีพที่ดีมากๆเหมือนกันครับ
ครับ
โอเคพี่งั้นก็ฝากนะครับ
ก็
ถ้าอยากจะมา ขับรถแข่งอยากจะเล่นกีฬาประเภทนี้สำคัญที่สุดทีมงานต้องมืออาชีพนะครับ
ครับ
ในทุกๆจุด
ผมไม่ต้องพูดแล้วครับ
เออ มานี่มานี่เฮ้ย <laughs> เป็นไงบ้างกับการสอนสี่ซึ่งคุณสี่ซึ่ง ไม่เคยขับแข่งมาก่อนไม่เคยลงสนามไม่เคยขับรถแข่ง
ใช่ ก็คือ มันเรียกว่ามือใหม่ก็เหมือนจะเหมือนให้ยศเขาเยอะเกินไปด้วยซ้ำ มัน
<laughs>
ครั้งแรกจริงๆของพี่เขาอะไรเงี้ยครับก็คือครั้งแรกที่เจอรถแข่งครั้งแรกที่อยู่ขับรถในสนามแข่งครั้งแรกที่มีทีมงานมาให้ความรู้เรื่องอะไรต่างๆนานาทุกอย่างเป็นครั้งแรกของพี่เขาหมดเลยนะครับก็
อ่าอ่า อืม อืม
อย่างเมื่อกี้นี้เราวิ่งไปประมาณสอง สอง run run ก็เราเกือบเกือบ เอ่อ section ละประมาณสิบรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ขนาด เอาแบบขำๆไปแล้วลงไปแบบวันนี้ผมยังไม่ได้พูดอะไรเยอะแค่แบบ ปรับพื้นฐานให้เข้าใจพื้นฐานก่อนไม่ได้ไม่ได้ให้มีพื้นฐานนะครับให้เข้าใจพื้นฐานก่อนนี่ก็ เริ่มชอบ
ครับ
เริ่มมาเริ่มอะไรแล้วก็ ผมว่าก็อย่างที่พี่เขาบอกตอนแรกนะครับมันอยู่ที่ใจครับแต่ก็ใจอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
ทีมงานสำคัญที่สุดครับ
<laughs>
นะครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าเราไม่มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพจริงๆการแข่งขันก็จะไม่
อ่า
ถึงจุดหมายปลายทางที่ที่ทุกคนและในทีมคาดหวังนะครับ
ครับผม
ใจไม่พอครับ
ได้ก็นั่นแหละขอบคุณคุณสี่นะครับที่ไว้ใจนะครับแล้วก็อาจารย์ต๊อปอาจารย์ปิรการ PR77
อย่าเรียกอาจารย์เลยครับเรียก ช่วยฝึกสอนอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่า ช่วยชี้แนะ
อ่า
อ่าโอเคก็วันนี้ นะครับคุณสี่ครับวันนี้สามประตูเครื่อง บี สิบหก นะครับครั้งแรกกับการลงสนามก็ เอ่อเมื่อเช้าให้ลองขับ ทำเวลาได้อยู่นาทีสี่สิบห้าแต่ว่าฝนตก นะฮะแล้วก็เมื่อกี้ลองขับเวลาลงไปเรื่อยๆตอนนี้เร็วสุดก็นาทีสามสิบสามก็ถือว่าโอเคเลยกับเวลานี้ กับฝีมือ เขาที่เพิ่งจะลงสนามครั้งแรกก็ก็ถือว่าโอเคคราวหน้าก็ต้อง มาลองกันใหม่
ก็หลังจากนี้ไปก็จะมีการบ้านหรือว่าเรื่องที่ต้อง พยายามทำให้เขาเข้าใจให้ได้ว่า สิ่งที่เรายืนอยู่มันเป็นยังไงความถูกต้องในตรง ในการขับหรือว่าอะไรต่างๆมันเป็นยังไงก็นี่ขึ้นอยู่กับพี่ด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว
ยังไงเดี๋ยวเราต้องมาซ้อมกันเรื่อยๆแล้วครับ
<laughs>
เสพติดไปเรียบร้อย
อ่าโอเควันนี้
กับความเร็วในสนาม
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณซีขอบคุณต๊อปนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ท็อป